สวัสดีครับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยผักอบกรอบนะขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับราคา สามสิบเก้า บาทนะเป็นผักอบกรอบรวม สิบสอง ชนิดนะครับก็ เอ่อน่าจะเหมือนกับที่เราเคยซื้อมากินนะเนาะก็มีพวกมันม่วงมันฝรั่ง ผักเผือกอะไรต่างๆเงี้ยนะครับไอ แตงกงแตงกวาอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จริงๆผมเป็นคนที่ชอบกินผักอบกรอบมากนะหลังๆที่ไม่ค่อยได้กินก็เพราะว่าราคามันพุ่งสูงขึ้นเยอะเลยนะครับแต่มาเจอร้านนี้ก็โอเคนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมอาตีซะว่าสี่สิบบาทนะครับโลหนึ่งสี่ถุงก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับลดนู่นลดนี่ไปก็ถือว่าพอรับได้นะครับราคาพอรับได้เนาะนะครับก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณภาพของตัว สินค้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ของก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองแกะชิมดูว่ามัน กรอบมันเหนียวมันอะไรยังไงไหมนะโอเคเดี๋ยวไปลองชิมกันเลยครับโอเคแล้วนี่ก็คือของที่เราได้มานะจริงๆสั่งมาสี่ถุงนะแต่ว่าอีกถุงนึงอะผมเอาไปแช่ตู้เย็นรอไว้เพราะว่าเผื่อว่ามันจะมีอาการเหนียวนะครับอาการเหนียวอาการไม่กรอบจากการจากการที่มันอยู่ในอุณหภูมิธรรมดาเนี่ยนะครับก็ลองมาเทสทุกคนอันนี้ก็ รูปทรงก็สวยหรูดูดีนะห่อแพ็คกงแพ็กเกจดีทีเดียวสวยเลย นะครับใช้ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะชิมกัน ก็จะมีถุงเป็นซิปล็อกมาให้เรียบร้อย นะครับ แกะออกมาเราก็จะเจอแน่นอนเลย แท่งๆนี้ก็เป็นมันนะมีแตงกวา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัน <laughs> มันม่วงมันฝรั่ง อ่ามีเห็ดหอมนะครับ เนี่ยตัวอร่อยเลยเห็ดหอม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะเมนเมนก็จะเป็นมันแล้วก็เป็น กล้วยนะครับ แต่เมนหลักคือมันนะมันเยอะมาก ใครชอบกินมันอบกรอบนี่ก็ถูกใจไปเลย นี่อะไรกล้วย อ่ะเครวมๆก็จะประมาณเนี้ยเนาะเน้นไปสมันมันมัน ฝรั่งมันม่วงนะครับแล้วก็พุทรามีกระเจี๊ยบมี เอ่อเห็ดหอมเจอดอกเดียว นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคมาลองชิมกัน เริ่มจากมัน มันเหลืองก่อน อืม มันเหลืองโอเคนะผ่าน ลองพุทรา พุทรานิ่มๆเลย ถ้าไม่แช่ตู้เย็นนิ่มเลย กล้วยบ้าง นี่น่าจะเป็นแครอท <laughs> แครอท อืม แครอทอร่อย อืม อร่อยเลย เค็ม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 หน่อย เฮ้ย แครอทเค็มเหรอวะ เฮ้ย แต่อร่อย อืม กล้วย กล้วยเหมือนกล้วยฉาบ กล้วยฉาบแต่ไม่หวาน นี่ไฮไลท์เลยเห็ดหอม อืม อืม เห็ดหอมอร่อย เฮ้ย โอเคอะ อืม หอมเลย แต่ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือไอ้มันม่วงอะ มันม่วงเนี่ยมันแข็ง ลองดู อืม อันนี้ไม่เท่าไหร่ เนื่องจากอาจจะไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยคงก็เลยไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ลองไปกินอันแช่ตู้เย็น ดูแล้วเนี่ย แข็ง ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วแข็ง แล้วก็ ไอ้ตัวที่นิ่มอย่าง พุทราเนี่ยกรอบ เออ แต่ว่าไอ้เนี่ยแข็ง อันนี้ไม่เหมาะกับการแช่ตู้เย็น <laughs> อืม อย่างนี้อร่อยเลย อืม แล้วก็ ไม่มีกลิ่นหืนเลยนะ เออ ของเขาใหม่ดีอะ โอเคเลย ประทับใจกว่าไออันล่าสุดที่ซื้อมานะครับ อันล่าสุดที่ซื้อมาที่มันเป็นห่อใหญ่ๆเนี่ย อันนั้น อันนั้นค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะ แต่อันนี้โอเค ใช้ได้อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ มีอีกหนึ่งตัวเลือกนะ สำหรับคนที่ชอบกินผักอบกรอบแล้วช่วงนี้ไปเจอราคาที่มันค่อนข้างแรงเนี่ย ลองตัวที่ผมซื้อมานี่ดูโอเค ใช้ได้เลย สามสิบเก้า บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม ถือว่าราคาดีเลยทีเดียวนะ ใครอยากกินเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปซื้อกันได้ใน Lazada เนาะ อ่ะโอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปแล้ว มากินโชว์ให้ดู นะครับ ว่าของเขา โอเค กระเจี๊ยบไปไหนอ่ะ อืม กระเจี๊ยบ อืม โอเค อร่อย